สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเพจ Toyota โคราชโปรแรงส่วนลดเยอะนะครับ ตอนนี้อยู่กับโจ้ที่ปรึกษาการขาย Toyota 1988 นะครับ วันนี้โจ้จะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆสำหรับรถคันนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Fortuner Leader G ราคารถอยู่ที่ 1,371,000 บาทนะครับ เหลือเพียง 2 คันเท่านั้นนะครับผมที่ราคารถจะยังอยู่ที่ 1,371,000 บาท จองก่อนทำสัญญาผ่านก่อน รับรถก่อน และคลิปนี้ผมจะพาไปดูเจ้าตัวรถคันนี้ว่ามีแต่งอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
Never switching sides, only switching angles. Ooh, we go crazy like rainbow. Every good girl needs a lift up. Every bad boy needs a little love. If you put it down, I'ma pick it up.
ตัวนี้จะเป็นตัว Leader G นะครับผมได้ทำการแปลงหน้าเป็น GR Sport ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนไฟครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟ Dual Projector นะครับผมที่ทำการแปลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม และไฟก็จะเป็นไฟแบบก้างปลามาให้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความเท่ความสปอร์ต และก็เปลี่ยนเป็นโลโก้แก้วให้แล้วนะครับ ส่วนล้อนะครับ ล้อจะเป็นล้อแม็กแต่งขอบ 18 นะครับผมมาพร้อมยางคินโตะไคจูนะครับผม ยางตัวนี้ดียังไงนะครับ มันจะลดเสียงแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เวลาขับขี่ มาดูด้านในกันบ้างครับผม ด้านในตัวนี้ตรงที่เปิดกระจกฝั่งคนขับจะเป็นออโต้ทั้งหมดเลย ส่วนตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้ว เบาะนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับผม ส่วนพวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับ4ทิศทาง ตรงนี้จะเป็น Push Start นะครับผม และพวงมาลัยตรงนี้จะเป็นแบบ multifunction มีก้านปรับความเร็วลดความเร็วนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝน โอเค หุ้มหนังสวยงามเรียบร้อย มาดูอีกฝั่งกันบ้างครับ เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางคู่หน้านะครับให้แล้ว ส่วนตรงคอนโซลก็จะเป็นหนังนะครับ หน้าจอเป็นแบบ 8 นิ้วนะครับ พร้อมระบบ Android Auto และ Apple CarPlay ส่วนแอร์ครับ แอร์จะเป็น Dual Zone นะครับผม ส่วนเกียร์ก็จะเป็นแบบออโต้ 6 สปีด และก็มีที่รองแขนนุ่มๆ